สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะมื้อนี้กอยบ้านนาสิมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะได้ยินว่าน้องโชจูเพิ่นเขียนตัวเลขให้คุณแม่นี่ล่ะค่ะน้องโชจูนี่เป็นเด็กพิเศษค่ะเขียนบอกเลขคุณแม่นี่ถืกมาแล้วงวดหนึ่งกอยบ้านนาก็เลยสิมาติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเป็นงวดแรกค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วน้องโชจูเขียนให้70ก็เข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชม มาฟังกับคุณแม่นี่ว่าในงวดนี้น้องโชจูสิเขียนตัวเลขให้คุณแม่เป็นตัวใดเดี๋ยวเฮากลับไปติดตามรับชมรับฟังตัวเลขนำคุณแม่นี่พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะแต่คุณแม่เพิ่นก็มีความฝันของคุณแม่เพิ่นเว้าให้เฮาฟังอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันแบบใดเดี๋ยวเฮากลับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่นี่นำเนาะค่ะเนาะฟังความฝันของคุณแม่นี่แล้วก็ฟังตัวเลขที่น้องโชจูเขียนให้นำไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดเรื่องราวสิเป็นแบบใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังกับคุณแม่นี่พร้อมๆกันค่ะไปค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีครับคุณยายนี่ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
จ้า
ค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับน้องโซ่หยังก็
โซจู
โซ่จู
น้องโชจู
งวดก่อนเขียนให้คุณยายว่าสัต70เต็มๆเลยโตเดียวโคโลครับท่านผู้ชมแต่เสียดายเนาะพอเที่ยงมาอยู่เด้งวดก่อนนี่พอเที่ยงก็มาแต่ว่าบ่เจอกันกับคุณยายกับน้องโซจูเนาะงวดนี้ก็เลยจะมาถามว่าน้องโซจูเพิ่นเขียนให้หรือบ่งวดนี้คุณยาย
เพิ่นเขียนให้แล้ว แต่เพิ่นเขียนใส่ดินหั่นอันมันก็เบิ่งชัดแหน่บ่ชัดแหน่อยู่ดอก แต่ว่ามันก็เบิ่งแล้วมันก็
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขอยู่
ตัวเลข
แม่นบ่คะ
96นี่มันเขียนให้
96
96
มันเขียนใส่ขี้ดินไว้
เขียนใส่ขี้ดินไว้กับอันก็มีอีกคู่หนึ่งนั่นเลข10ตัวเดียว
96กับ10
อ่า
อ๋อ
นี่ล่ะเพิ่นเขียนให้
นี่แหล้วย่าน FC บ่ได้ยินนะมันอยู่ไกลทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเสียงดังแน่เด้อครับท่านผู้ชมเนี่ยคือจังว่าคุณยายนี่มีความฝันฝันว่าจังไดก่อนนะ
อยู่ไกลทางดำ
ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ฝันนั่นเห็นพ่อใหญ่เฒ่า อันเลยไปเล่นนำเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนั่งอยู่หั่นก็นั่งคุยกันอยู่น้องสาวผัดบอกเขามานะน้องสาวนอนอยู่หน้า
ครับ
ก็เขามาหาเวลาเพิ่นอยากกันแบ่งเอาที่อีกเพิ่นว่ากูได้น้อยกว่าหมู่เพิ่นว่าก็เลยว่าสิแบ่งจั่งใดก็แบ่งให้เด้10 13ไร่ก็เลยว่า ของเฮานี่ก็เอาแค่10ไร่โตอยู่กับพ่อก็โตได้หลายกว่าก็เลยเว้ากันนะพ่อสิแบ่งเอาอีกข้อยเป็นคนเลี้ยงพ่อเพิ่นว่า
ครับ
ในความฝันนะฝันว่าได้เถียงกันกับน้องสาว
จ้า จ้า
อืม
อันก็เฮือนตกก็ได้อยู่นั่นเด้สองหลังก็เลยว่าเถียงกัน
คุณแม่ว่าเรือนก็ได้อยู่สองหลัง
เออเฮือนก็ได้อยู่สองหลังก็เลยว่าจั่งซี้
น้องสาวยังมีชีวิตอยู่บ่คุณยาย
มีอยู่แต่ว่าพ่อนั่นตายแล้ว
พอแล้วเสียแล้ว
เสียแล้ว ตอนเลาป่วยนั่นแต่ว่าอั่นโอ้ยพู้นนะกูนี่ก็94 ปีแล้วเด้นี่เพิ่นว่าหลานไผมันไปซื้อมันถือมันได้เงิน40,000
โอ้
มันถูกเลข
แสดงว่าเพิ่นเสียภายในนานได้นี่แม่นบ่พอ 2 ปีแล้วบ่
ฮะ ไม่บ่แม่น2 3 ปีแล้วบ่
จ้ะ
เพราะว่าได้ยินแต่เลข94นี่ว่าได้โดนเลย
เลาเสีย
ค่ะ
หลานไผมันก็ไปซื้อนะ
ได้ 40,000
ครับ
มันได้40,000
โอ้
มันไปซื้อ
แต่ว่าเว้าความเป็นจริงนั่นหน้านั่นแบ่งกันแล้วบ่คุณยาย
แบ่งกันแล้ว แต่เราบ่ทันตายนั่น
โอ
โอ้แบ่งเพิ่นแบ่งปันสรรปันส่วนให้เรียบร้อยแล้ว
้
เพิ่นแบ่งสรรปันส่วนให้เบิดซุคนแล้ว
แต่ว่าเมื่อคืน
จ้ะ
แต่ว่ามันน่ะฝันซื่อๆ
เพิ่น สิมาทวงเอาอีก
<laughs> ฝันว่าน้องมาทวงเอาเพิ่นว่าเพิ่นอั่นเลี้ยงแม่เพิ่นคือสิได้น้อยแต่เพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
อืม
มีความฝันนั่น
ครับ
คืออั่นเลขมันสิมีตัวเก่าบ่ว่าซั่นดอก
จ้ะ ฝันเห็นบ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าบ้านหลังเก่าก็มันนั่นบ้านเลขที่มันก็28
บ้านเลขที่28เนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขที่28
จ้ะ บัดนี้อายุของคุณตาที่เพิ่นเสียชีวิต
94 ปี
94 ปี
นี่ครับท่านผู้ชมน้องโซ่โชจู
โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องโชจู
งวดก่อนเขียนให้คุณยายใส่สมุด70ตัวเดียวครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ เออบ๊ายบายพ่อเอ
จะเป็นเด็กพิเศษครับส่วนผมท่านผู้ชมเว้ากับบางครั้งก็จับใจความได้เนาะบางครั้งก็จับใจความบ่ได้
อ แต่ว่าเว้าเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเว้าเก่งแล้วรู้สึกว่าเถียงเก่งเรื่องนี้
ค่ะเถียงเก่ง เถียงคุณยายเก่งนำเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะแต่ก่อนเพิ่นเขียนให้เขียน70เพิ่นเขียนใส่กระดาษบอกคุณยาย
เขียนใส่ดินคือกัน
โอ้
เขียนใส่ดินคือกัน
เขียนใส่ดิน
แต่ว่าตัวงวดนั้นประเด็นเห็นแต่70ตัวเดียว
เขียนใส่ดิน เขียน70
งวดผ่านมานี่แหละเนาะคุณยายเนาะ
งวดนี้นะงวดวันที่1 นั่นน้ะ
โอ สดๆเลย
เสียดายเนาะ
จ้ะเสียดายเพราะว่าเราก็มาหาเพิ่นอยู่เนาะพ่อเทือง
แม่นเที่ยวมาหา
แต่ว่าเราบ่พ้อคุณยาย
บ่พ้อเข้าไปทางใน
สามครั้งครับท่านผู้ชม
แต่ว่างวดเพิ่นก็เขียนให้สองคู่นี่ล่ะ
อืม จ้ะ
ให้69กับ10เนาะคุณยายเนาะ
96 96กับ 10
696 96ก็คือต้องกลับคือเก่าแล้วเนาะไอ้มินเนาะ
96 จ้ะ
ก็แล้วแต่
96 69 1001คือเก่า
ก็แล้ว
โชจูนเพิ่นมาถึงเอาคุณยายไป <laughs> ก็ได้บอกว่าได้จบ ยังบ่ได้ชัดเจนอยู่ อันนั้นเพิ่นมาท่วงเรื่องหน้านี่หน้าจะไกลกว่าคุณยาย
23 ไร่
23ไร่แต่คุณยายน่ะได้13ไร่
ยายนี่ได้10ให้น้อง13
โอ้ขนาดเพิ่นได้13มันยังสิมาท่วงเขาอีกอยู่
ในความฝันเนาะเพิ่นก็สิมาทวงเอา
ครับก็บอกความฝันนั่นล่ะก็คือว่าความฝันเนาะ
เออ เพิ่นสิมาทวงเอาอีกเพิ่นว่าเพิ่นได้น้อยเพิ่นอยู่กับพ่อกับแม่ก็อยู่วัดเพิ่นว่า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้อัน
อืม
เลยเออ มึงก็ได้เฮือนมึงก็ได้ไปแล้วเด้สองหลังก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้ยสองหลังนั่น มันก็หลังเก่าล่ะเพิ่นว่า
อืม
บอกก็เลยว่าเออก็สร้างมันถอแล้วก็แล้วไปเพิ่นว่า
จำด่านบ้านเลขที่ได้อยู่บ่คุณยาย
บ้านเลขที่28หลังเออ
28
หลังหลังทุ่งเย็นหน้าทางบ้านเลขที่28แต่ว่าหลังอยู่ข้างในจักเท่าไหร่ละจำบ่ได้
อ๋อเอาตัวมันจำได้แล้วเนาะ
จำได้แต่หลังเพิ่นอยู่ข้างนอก
28 แต่ว่า
จ้ะ
หน้าทาง
ตัวเลขกับความฝันกับน้องโซจูมันเพิ่นเขียนให้บ่ตรงกันเนาะบ่เข้ากันเนาะ
ค่ะคนละทาง
คนละอย่างเลยครับท่านผู้ชม
คนละอย่าง <laughs> แต่โซจูเขียนให้นะมัน96กับ10
<laughs> จ้ะ
เพิ่นเคยเขียนให้คุณยายจักงวดล่ะครับผม
เขียนเอางวดวันที่หนึ่งงวดเดียว
เขาก็เขียนนี่บ่
กับนี่ละงวดสอง
อ๋อเป็นงวดที่สอง
เป็นงวดที่สองเนี่ย
แต่งวดนั้นก็เขียนให้70ตัวเดียวเนาะงวดนี้มีสองจุด
งวดนี้เขียนให้ 70งวดนี้เพิ่นเขียนให้สอง
สองหาง
คู่จังซี่นะ
ครับ
จ้ะ
งวดก่อนนี่เพิ่นเขียนให้เท่าสำนั้น
อืม
อืม
งวดก่อนนี้ได้แค่70เด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้ว่าได้สองชุดสองหางก็คือ6996กับ1001ตามที่เพิ่นเขียน69เนาะ
จ้ะ
169กับ10เจ้าก็เที่ยงว่าเฮาไปแล้วเฮาต้องกลับนำครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขที่ว่า น้องสาวคุณยายมา แบ่งเอาหน้านี่มันสิ เป็นจังไดนะ
ก็บ่รู้คือกันล่ะคือตีเป็นเลขจักสิว่าเลขตัวใดของ
280คนตายนี่ก็เป็นศูนย์
คนตายนี่มันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
นี่จะเป็นอายุของคุณพ่อ
94 ปีแม่นบ่คะ
พ่อใหญ่เราก็ 94 ปี
จะเป็น940ก็ได้เนาะ
แม่น
940หรือว่า280นี่สิ
ค่ะ
ศูนย์นั่นอยู่หลักหน่วยบ่
แม่น แม่นค่ะ
<laughs> แอดมินแอดมินใส่กันแปลกันท่านผู้ชม
เอ้า เลข เลขอ้ายแม่นกก็ยังเราเอาศูนย์มาไว้ทางหลังพอเทืองตัวเอาศูนย์มาไว้ทางหลังก็ยังถูกอยู่แม
แม่นบ่เออ่แม่นอยู่เนาะ
น 37พอเทืองว่าเลขคนตายนี่มันต้องเป็นศูนย์ก็ถูก
ก็มาใส่ทั้งท้ายเนาะเออแม่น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 
เต็มๆแม่นค่ะ ถูกแล้วพอเทืองเราแปลแบบนี้
คนตายเนี่ยมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว บัดนี้บ้านเฮ็ดบ้านเก่านี่มันก็ต้องมีตัวเก่านำมาจังซี่นะ
ค่ะ
มันต้องนำมา
เก้ากับ 70
แม่น เลขเก่า
ตัวเก่ามันก็70
มันสิ06อีกมันก็โพดเท่านั้นเนาะ
<laughs> จังว่าว่านี่แหล้ว
<laughs>
กัน06อีกโอ้จักสิว่าจังได
อืม
ศูนย์บ่
มันหันขึ้นลงได้เนาะยายเนาะมันแค่แต้มเดียว
เออมันขึ้นมันลงได้เด้
มันเป็น280ก็เป็นบ้านเลขที่เก่ากับเพราะคุณตาเพิ่นเสียชีวิต แต่ว่าจะเป็นมันน่าจะเป็นบ้านเลขที่เนาะ
ถ้าตัวมันออกมันก็จะเป็นบ้านเลขที่
ค่ะ
มันอาจจะเป็นบ้านเลขที่หลายกว่าคุณยายนี่ว่าครับท่านผู้ชม
เป็นบ้านเลขที่
ก็ตัวเลขจะมีอยู่สามชุดครับผม เป็น 280 บ้านเลขที่เพิ่น 28 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณตาเพิ่นเสียชีวิตก็คือ 280 แต่ว่าอายุคุณตาก็มีเด้อครับ 94 ปี เดี๋ยว FC สิถามหา พอเที่ยงก็จะบอกไปเบิดเนาะ ก็คือ 94 ปี ส่วนน้องโซจูเพิ่นเขียนให้คือ 69 กับ 10 บ่หลายดอกครับท่านผู้ชม บ่หลาย แต่ว่าไผบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาเนาะ แอดมินเนาะ
ค่ะ
เอาก็ตัดเลนเอา แม่นบ่คุณยาย ว่า หรือว่าคุณยายว่าเป็นเลขตัวใด
ก็คือว่าตัวที่ว่ากันนี่ล่ะ
280
280 นี่ล่ะ
ก็จะบอกคือกันนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นชุดนี้ล่ะ
ก็ลองเบิ่ง คือของน้องโซจูนั่นล่ะ
ครับ
แต่การลองเบิ่ง
เลขน้องโชจูเด้ คุณยายมักบ่
ก็มักอยู่ ก็คือว่า ค่ะ อันว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่อยู่
จ้า
บ่ทันได้ไป
หมานๆ เนาะคุณยายเนาะ
ก็ลองซื้อไว้มันสิโตนี่ล่ะ
ค่ะ
เอามักจังได๋เพิ่นบอกงวดก่อน เฮาก็บอกงวดแรกก็เข้าได้ 70
ค่ะ แม่น
งวดนี้เป็นงวดที่
โตเดียวแขนๆ เลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาครับผม เดี๋ยวสิเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอได้จดได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ เฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายนี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เสียดายครับ งวดก่อนเนาะ ก็แม่นมาเจอกันงวดก่อนนี่ได้จังๆ ให้ FC เลยเนาะ
มาสามเทื่อเลยเนาะ มาสามเทื่อ
ไปครับ ไปเบิ่งตัวเลขนะแอดมินของเฮาครับผม
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปตัวเลขของคุณแม่นีเนาะค่ะท่านผู้ชม 280 ค่ะ 280 94 เนาะค่ะเนาะ เป็นอายุของคุณพ่อของคุณแม่นีที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วได้ 3 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนเลข 6910 นี่เป็นเลขที่น้องโชจูเขียนใส่ดินเนาะค่ะ เขียนไว้ในดินให้คุณแม่นีเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 น้องโชจูเพิ่นก็เขียนให้ 70 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม มาในงวดนี้น้องโชจูเพิ่นก็เขียนให้ 69 แล้วก็ 10 เนาะค่ะเนาะ 6910 ค่ะ เลขสองหางเนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนเลขของคุณแม่นีเองก็คือ 280 แล้วก็ 94 ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี้ค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ